โอ้นิ่งๆดูย่านแต่คล้องเด้อพี่น้องเอ้ย เอา ปากกาใหญ่เลย โอ้บุขึ้น ติด โอ้ ไต่ไต่ โอ้ เราไปในฮะ โอ้ยัน รุดดูพี่น้องไง คล้องคักคล้องแน่โอ้ แม่น้ำสงครามพี่น้อง บรรยากาศยามแลงเปล่าวะ จุดเดิมไม้เดิม เขามาลุ้นปากกากันพี่น้องเอ้ย มาวันนี้ก็จะค่ำหน่อยจังหน่อย ประมาณสามโมงสี่โมงนี่แหละมาสิดปากกาพี่น้อง ก็ไผ่ดิบดิบ เอาลองเขา ไม่ลองไม่รู้ ที่เขาก็ใส่เดือนคือเก่า มัน น้ำลงพี่น้องเอ้ยมันจะกินให้บ่ ถึงลงถึงไหลแล้ว ต้องให้มันลงกว่านี้จังน้อยหนึ่ง ปีนี้ หาปลาขยงบ่มีเลยปีนี้ เวียนไฟกับบ่มีพี่น้อง มีแต่ปลากาวไอ้ต่อย เอา น้ำตื้น อืม อืม ตัวบุญใหญ่ กันบุกินตัวบุญใหญ่เลย เอาเก็บซะก่อน เอาไปซ้ำ ไก่เหือปุด เอา โอ้ไม่หลาย พี่น้องเอาแล้ว ดูไง ใส่นี่ก็โอเคอยู่ มันบดตอด หนึ่งค่อยขึ้นมาค่อยงับเอาตัวนี้ อืม ใส่ได้พี่น้อง หืม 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 โอ้ใหญ่ น่าจะปล่อยตัวนี้ ตอดตอด ปึ๊บ โอ้บึ้งอยู่ตัวนี้ บ่ถึงกับน้อย ปลาตัวน้อยพี่น้องเอ้ย มือนี้ปลาบ่กินเหยื่อ ถ้าปลากินเหยื่อมันจะตัวใหญ่ ตัวใหญ่มันบ่เข้า ลองพี่น้อง ตอดตอด เอา ตัวผู้ใหญ่ กาน้อย ฮะ ฝาเวียนไฟน้อยสำนะ ตัวใหญ่ไปใส่เบิด เอ๊ะ ตัวใหญ่มันเขาได้เขารอบเขา กินเวทตัวน้อยๆ เอา เอาพี่น้องหวัดตัวนี้ โอ้ ใครอยู่ นั่นได้แล้วตัวใหญ่ โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้พี่น้อง ใครเนี่ยอยู่ตัวนี้ กระดุกกระดิกกระดุกกระดิก อืม เอาแม่เอาแม่ เอา ใครอยู่ตัวนี้ ตอดโอ้พี่น้อง โอ้บ่ปานใด แต่ว่ากิน เลิก ตายแน่ๆตัวนี้ โอ้ ได้แกงแล้วฮะ กาน้อยดอกนี่ เปลี่ยนแบตก่อนพี่น้อง เปลี่ยนแบตก่อน หยับเข้ามาอีกพี่น้อง ไก่พูด หนู โอ้ตัวใหญ่พี่น้อง วันนี้ปล่อย อืม พอได้พี่น้องตัวนี้โอเคอยู่ ตื่มกัน ที่เดือนยังเหมือนเดิม สิได้พาเมื่อละ ค่ำละ แม่เอาแม่ตัวเก่าได้นี่ หืม ตัวเก่าปลาตัวเก่าพี่น้อง กากมันปลาอย่างไปแล้ว เอา เอา ท้องอีกโอ้บ่ได้ ดึงตัวใหญ่อยู่เอาอีกเอาอีก เอาแม่ กลืนแม่ อึบ จมบานี้เอาเลยเฮา ขึ้นมากิน โอ้ติดพี่น้องโอ้หลุด โอ้ ตัวใหญ่เด้ แม่เหยื่อใหม่เหยื่อใหม่ เหยื่อใหม่เหยื่อใหม่ ตัวทรงคืออยู่ ตัวทรงคืออยู่ไหม เอาใหม่ดู ตัวอีกแล้วตัวเก่า โอ้บาท โอ้นิ่งๆดูย่านแต่คล้องเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ ปากกาใหญ่เลย โอ้บุขึ้น ติด โอ้ แต่แต่ โอ้ เราไปในฮะ โอ้ยัน รุดอยู่พี่น้องไง คล้องคักคล้องแน่โอ้ กึบ โอ้ตัวนี้ ใหญ่สุด เท่าที่เคยได้มา เกือบฝ่ามือ อืม พี่น้องเขา สองเถื่อสามเถื่อจังได้มัน เอาอีกดู คำละ คือเก่าพี่น้องเอาไหม เขาคือเก่า หื กินละ เฮาก็คำพอเฮาละ ไปพี่น้อง กลับห้อง คำละ เก็บเบ็ด โอ้ มาค่ำ มาค่ำก็เลยเมื่อค่ำพี่น้องเฮา เก็บเบ็ดเก็บก้าง เบิ่งปลาดูบ่เนี่ย กาใหญ่ตัวหนึ่ง อืม พอได้แกง นะครับมันก็โอเคอยู่ปากกาใหญ่ตัวหนึ่ง นอกนั้นก็มาขี่มาขา ใหญ่ปากกาใหญ่เท่าที่เคยใส่ซิดเบ็ดมาก็มีตัวนี้แหละใหญ่ พี่น้อง ทางอื่นอาจจะใหญ่กว่านี้ ไป มือเฮา คำแล้วก็สมมาพาควร มือละคลิปสองคลิป สองสามมือคลิปหนึ่ง แล้วแต่โอกาส สองสามมือคลิปหนึ่ง แล้วแต่โอกาสพี่น้องไง สำหรับคลิปนี้ลุงเก่งกะ พอสำนี้ก่อนพี่น้อง คลิปหน้าจังว่ากัน จักสิพาไปทั้งใด คาดว่าจะเป็นหนองอ้อพี่น้อง เพราะว่าช่วงน้ำลง ช่วงน้ำลงมัน ตรงท่อน้ำไหลพี่น้องจะไปล่องมาอีกอยู่